สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระDEEค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในเรื่องของสาระ Microsoft Word นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะสอนเพื่อนๆในการเปลี่ยนทิศทางของข้อความใน Microsoft Word นะคะ จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนทิศทางของข้อความใน Microsoft Word นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความที่เพื่อนๆต้องการลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่น การ เปลี่ยน ความใน ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของแอดมินนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะทำการพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ครอบที่ข้อความที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนทิศทางนะคะ เมื่อครอบที่ข้อความแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่แทรกหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปตรงกล่องข้อความตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกวาดกล่องข้อความ ข้อความของเรานะคะ ที่เราพิมพ์เมื่อกี้ก็จะอยู่ในกล่องข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่รูปแบบแล้วก็ไปที่ทิศทางของข้อความตัวนี้นะคะ คลิกตรงลูกศรเล็กๆตรงนี้ก็จะมีแบบแนวนอนคือแนวปกติของเราที่โชว์อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ จะมีหมุนข้อความ เก้าสิบ องศา แล้วก็จะมีหมุนข้อความ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนทิศทางของข้อความเป็นแบบไหนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกตัวเลือกตัวนี้นะคะ ตัวเลือกทิศทางข้อความ เขาก็จะมี pop up ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีตัวอย่างให้เราดูนะคะ ว่าทิศทางของข้อความที่เราเลือกแต่ละทิศทางนะคะ จะเป็นลักษณะไหน ลองเลือกทีละตัวนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหันแบบนี้นะคะ หรืออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะหันไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ แอดมินก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ก็เลือกตกลงเลยค่ะ เราก็จะได้ข้อความของเรานะคะ อยู่ในทิศทางแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นทิศทางอื่นนะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกที่เดิมที่เราเลือกเมื่อกี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนทิศทางข้อความใน Word ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการทำงาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ